ไม่ได้ เฮ้ย นี่ได้ไหม
อาจจะได้
อาจจะได้ไปแช่น้ำดู
ทำไม
นี่ไง
ถ้าแช่น้ำจะเป็นยังไงหรอ
เดี๋ยวพ่อจะพาไปทำนะ หรือถ้าว่าเราแกล้ง นี่เห็นไหมที่ก้อนหินเนี่ย น้องเอกเห็นไหมลูก
โอเค เก็บเลยค่ะ
จึ๊บ จึ๊บ
นี่ครับที่ฝักมีเมล็ดติดอยู่ อ่าน้องทิพย์เก็บสิลูก ตั้งสามเมล็ดแน่ ในแดงสามต้นละ โอเค
หนูเก็บได้สิบอันแล้วพ่อเก็บได้สิบ
เก่งมากเลยครับ เหยียบอะไรไป
ฉันเหยียบอะไรไป
เหยียบฝักโอ้นี่ไงเมล็ด
ฉันเหยียบอะไรไป
เมล็ดตกอยู่ตรงนี้ก็มี
นี่ฝั่งที่หนูลืมหา
หรอ หาสิลูก เผื่อจะเจออีก
เจอสองเม็ด
ครับ เยี่ยมมากเลยครับ เม็ดลีบ
ห่าง เก็บได้ไหม
ทิ้งเลยครับ วันนี้ได้เมล็ดแดง พอแล้วครับ วันนี้ได้ร้อยต้นแล้ว
ของหนูนะ
ว้าว เม็ดสวยมากครับ ต้นสวยเม็ดก็สวย จริงๆเขาตากแดดมันก็แตกแล้วครับ แต่ เราไม่มีเวลา
จะบอกว่าจะบอก
ปลูกปีละยี่สิบสามสิบต้นก็พอแล้วนะ ครับพอเราได้เม็ดแดงมาแล้วนะครับ
เยอะ
เราก็ต้องทำให้เขาเป็นแผลก่อน นะเราจะแช่ในน้ำนะครับ เพื่อเร่งการเจริญเติบโตนะครับแช่ไว้สองชั่วโมงขึ้นไปนะครับ ไม่ควรแช่ไว้นานสองชั่วโมงอัพก็พอครับ พอเม็ดเขาแตกออกมาแล้วเราก็สามารถนำลงดินได้เลย ตัวหาย
หนูชอบทำ
เรามาดูเมล็ดแดงที่เราเตรียมไว้เพาะนะครับ นี่นะครับ มีรากแล้ว สามารถลงดินได้แล้วครับ หลังจากที่เราทำให้มันเป็นบาดแผลนะครับ แล้วเราก็แช่น้ำไว้สองชั่วโมงนะครับ แล้วก็มาห่อผ้าที่เปียกชื้นทิ้งไว้นะครับ รากออกแล้วครับ พร้อมที่จะเป็นต้นต่อไปครับ เราก็จะเอาต้นนี้นะครับ ไปลงดินเพาะชำนะครับ อ่า ไม่นานก็จะเป็นต้นขึ้นมาครับ นี่คือดินที่เราเตรียมไว้นะครับ ทำจากวัสดุเหลือใช้แก้วน้ำที่ใช้แล้วครับ เราก็จะเอาเมล็ดลงไปในดิน เสร็จแล้วครับ อันนี้เพาะไว้ประมาณไม่ถึงอาทิตย์นะครับ กำลังแทงออกมาแล้วนะครับ แทงออกจากเมล็ดแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาปลูกเพิ่มกันครับ อันนี้คือเมล็ดแดงที่เพาะได้สิบวันนะครับ ไปเก็บกับใครเอ่ย
เกี่ยวกับผ้า
เยี่ยมมากครับ อันนี้คือเมล็ดแดงที่เพาะได้สิบวันนะครับ ไปเก็บกับใครเอ่ย
เกี่ยวกับผ้า
เยี่ยมมากครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้คลิปของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ